สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมายูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมก็เจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะมีรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะ ตัว rare นะฮะตัว rare item เลยตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว Fortuner Champ นะครับ 2.5G นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2012 นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลด้วยนะครับผม สวยๆนะครับพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับนะ นี่นะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับ จองให้ทันนะฮะพี่นะตัวนี้นะครับนะเยอะมากที่ลูกค้าถามหานะครับเป็นตัวเครื่อง D4D VN Turbo Intercooler นะครับนะไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้ ไฟหน้านะฮะโคมไฟใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับ สีโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวฝากระโปรงจะเป็นสกู๊ปนะฮะนี่เลยนะครับ นะล้อยางนะครับสวยๆนะครับล้อใหม่ยางใหม่นะฮะยางปี 2023 ล้อขอบ 18 นะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเดิมๆเลยนะครับบางๆนะครับบันไดข้างนะฮะสเปคเดิมโรงงานนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้มี roof rack มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะ ในส่วนของตัวด้านในนะครับ เป็นนะครับสี two-tone แบบนี้นะฮะสีเทาตัดกับสีเบจนะครับ sealer ต่างๆนะครับก็ยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับผม นะตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับผมตะกัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะ เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับเก็บในส่วนรายละเอียดนะฮะตัวสีภายนอกมาให้เรียบร้อยนะครับผมแต่ตัวรถนะครับ body ต่างๆเดิมๆนะฮะเบาะนะครับก็นะครับทำมาให้ใหม่แล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ นะตัวเครื่องเสียงเดิมๆนะฮะแอร์ manual นะครับเกียร์ manual 5 speed นะครับผมมีแอร์เป็นแอร์ราวแล้วนะครับ นี่เลยอ่ะมาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ sealer ต่างๆนะครับก็ได้แบบเดิมนะครับผมมีที่ล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในนะครับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นปี 12 นะครับมกรานะครับผม นะในส่วนตัวภายในก็ประมาณนี้นะครับนะใครที่สนใจสามารถติดต่อมาดูตัวรถมาทดลองขับกันได้นะครับนะติดต่อได้ที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับแคสซุงแคสซีต่างๆเดิมๆนะครับไฟท้ายแต่งแบบนี้นะครับ เป็นไฟท้ายซิ่งแบบนี้เลยนะครับเป็น LED นะครับสีรมดำนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็มีท่อนะครับ ท่อแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะ3แถวแบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยนะครับที่เป็นเบาะแขวนด้านข้างตัวนงตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับผม อ่ะนะฮะรอบสีตัวรถต่างๆนะครับ สวยๆนะฮะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ เห็นไหมนะฮะ นะครับมาดูได้ทุกวันนะฮะเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะครับกุญแจรีโมท นะครับกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับเลขไมล์คันนี้นะฮะวิ่งอยู่ที่ 197,000 กิโลนะครับนะเครื่องเสียงต่างๆได้เดิมหมดเลยพวงมาลัย3ก้านนะครับ multifunction นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวเครื่อง 2.5 นะครับ 2.5 ลิตรนะครับเป็นตัวเครื่อง 2KD นะครับ นะนี่นะครับติดตัวค้ำโช้คมาให้นะครับรายละเอียดซอกเสื้อต่างๆเดิมๆนะฮะเบรกจะได้เป็นเบรก ABS นะครับห้องเครื่องแห้งสนิทนะฮะคางตรงคางหน้าต่างๆนะครับโลโก้ตัว R นะครับสติ๊กเกอร์นะครับแล้วเลขต่างๆอยู่ครบเลยนะครับผม นะแผ่นเพจก็จะเป็นแผ่นเพจ นะครับปี 12 ตรงรุ่นเลยนะครับผม นี่นะฮะห้องเครื่องสวยๆนะครับ นะแล้วก็ อันนี้ฝาโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับ ก็อยากฝากนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วย Fortuner 2.5G เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2012 ค่าตัวนะฮะ 459,000 บาทนะฮะผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ สนใจติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ